สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม แล้วก็สวัสดีเพกวางด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องเปรม
ครับผมวันนี้ครับ อยากสอบถามเพกวางว่า เจ้าโควิดสายพันธุ์ใหม่ครับ สายพันธุ์ Omicron ติดแล้วอาการรุนแรงหรือไม่ครับ
จากข้อมูลเบื้องต้นของสมาคมแพทย์แอฟริกาใต้นะคะ บอกว่าข้อมูลผู้ป่วยในประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยมีอาการไม่รุนแรงค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเจ้าไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสที่ใหม่มากนะคะ
อืม
ข้อมูลยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็จะต้องดูข้อมูลต่อไปว่าจำนวนผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาล ดูผลการรักษา ระยะเวลาที่ผู้ป่วยต้องนอนโรงพยาบาล แล้วก็อัตราการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมขอบคุณเพกวางมากๆเลยครับ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้
ด้วยความยินดีค่ะ
เพราะเราห่วงใยคุณ